ขอแค่มีศรัทธา <laughs> ปนิน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หมายทุ่งนาร้างเหมือนเดิมครับผมหมายที่เราเคยมาก่อนหน้านี้ฮะก็วันนี้มีโอกาสก็เลยกลับมาซ้ำอีกรอบนึงครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ36เช่นเคยครับผมตกเป็น balance 2ตะขอสาย main เบอร์ 1.5 ครับสายหน้าก็เป็นเบอร์ 1.2 เป็น N2 Tone ตาคิงคองครับจากร้าน Slayer Fishing เหมือนเดิมตะขอก็เป็นเบ็ดซิ่งไร้เงี้ยงเบอร์ 0.5 จากร้าน Slayer เหมือนกันนะส่วนเหยื่อก็สุมหัว หมดแล้ว <laughs> ก้นถุงสุดท้ายครับคือ เหยื่อมีถาดเดียว วันนี้เหยื่อถาดเดียวจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับ <laughs> เอายังไง ไม่อยากวัด รู้แล้วว่าเป็นปลาเล็ก <laughs> รอให้มันกินขาดเหมือนวันนั้นดีกว่าครับ ปลาหมอตัวเบลเลอร์เลย ดูดิ โอ้ เก็บครับเก็บครับ ปลาหมอไซส์เบลเลอร์เบล่าตอนนี้ โอ้ไป ลุยต่อ โดนนิดหน่อย ไหลลงไปโอ้หมออีกแล้วเอาหลุด <laughs> โถเอ๋ย อ๋อตัวนี้เป็น ไก่แหครับ โอ้เพิ่งเจอ ปลาดงปลาหมอก็มากินจนได้ปลาไก่แหตัวนี้ <laughs> กระแหอีกแล้ว ปลากระแหครับตัวนี้ มา <laughs> ตัวแรก <laughs> ปลานิลตัวแรกเรามาแล้วครับ ไหลฟรืดลงไปเลย ปาดนั่งรอจนเกือบลืม เจอแต่ปลาหมอ ปลานิลตัวแรกของเรา ไซส์ ย่อมๆครับตัวนี้ นี่ไซส์นี้ ก็โอเคอยู่นะถือว่า ใช้ได้ ปลานิลอีกหนึ่งตัวแล้วครับ กดลงไป อึ๊บ ตัวที่สอง นี่ครับหนึ่งตัวปลานิล ตรงจุดนี้ปลานิลไม่ค่อยเข้ามาเลยครับ ไซส์ดีๆไม่ค่อยมี มีมาแล้วก็พลาดทำหลุดไปเมื่อเช้าตัวเดียวนั่นแหละ แล้วก็หายไปเลย ก็ไม่มีใหม่ แล้วก็เจอพวก ปลาหมอ ปลากระแห ตัวนี้เป็นลูกปลานิล หนึ่งตัวครับลูกปลานิล มา โอ้ปลานิล <laughs> ตัวนี้เกี่ยวครับ ตัวนี้เกี่ยว นี่ครับอีกหนึ่งตัวปลานิลตัวนี้ เกี่ยวคีบหลังมาตัวเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าปลาหมอพาเดิน พาทุ่นเดินยืดยืดวัดปุ๊บติดงึกเลย โอ้โห นี่ครับตะเพียนไซส์เบ้อเร่อเลย ไซส์ใหญ่ฮะตะเพียนตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ขอแค่มีศรัทธา <laughs> ปนิน ขอแค่มีศรัทธา โอ้ในที่สุดเราก็เจอตัวใหญ่แล้วครับ <laughs> โอ้ยหลุดพอดีด้วย คางแดงเลยตัวนี้ หลุดพอดีด้วยคางแดงเลยนี่ครับ ขอเพียงเรามีศรัทธา เจอสักทีตัวไซส์ปลานิล โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับถือว่าสนุกสนานครับวันนี้ช่วงแรกๆช่วงเช้าคือไม่เจอปลาไซส์เลยครับเจอแต่พวกลูกปลาหมอ ตัวเล็กๆอะครับตราบใดที่เรายังมีศรัทธาอยู่ครับเราก็นั่งตื้อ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 เท่านั้นที่ของโลกครับจนมาตัวสุดท้ายเมื่อกี้ก็ได้เป็นปลานิลไซส์สวยมาเลย1ตัวครับผมก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับกับหมายนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับนี่คือปลาที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็จะมีไซส์ดีมาหลายตัวอยู่ ตัวนี้คือพระเอก มาตัวสุดท้ายเลยไซส์ดีเลยตัวนี้ ส่วนนี้ก็ปลาตะเพียนตัวนี้ก็ไซส์ดีฮะที่เหลือก็จะเป็นปลานิล ไซส์ย่อมๆเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะคัดเอาตัวที่โตพอทำกับข้าวกลับไปกินครับส่วนที่เหลือเราก็จะปล่อยกลับไปเหมือนเดิมและนี่คือปลาที่เราจะเอากลับไปกินครับก็มีปลานิล4ตัว5ตัว นี่คือปลาที่เราจะปล่อยกลับไปครับ เป็นปลาหมอทั้งหมดเลยแล้วก็ปลากระแหแล้วก็ลูกปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนไซส์ดีนี่เราก็จะปล่อยเหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับ <laughs> เมนูที่เราทำวันนี้ก็คือ <laughs> ทอดปลา เอาปลานิลกลับมา 5 ตัวครับผม ก็เอามาทอดกินตอนนี้ 2 ตัว แล้วเหลืออีก 3 ตัวเอาไว้กินวันพรุ่งนี้ครับผม กินกับ น้ำจิ้มพริกผง เอาพริกผงมาใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่มะนาวครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่น สวัสดีครับ